สวัสดีครับ วันนี้ครูจะมานำเสนอเกี่ยวกับการทำเกลียว ด้วยมือ หมายถึงใช้เครื่องมือนะครับ ไม่ได้ใช้มือ ก็ทำเป็นเกลียวได้นะครับ โดยปกติ จะใช้ในการ ทำงาน ในการประดิษฐ์ในการซ่อมแซมงานที่สึกหรอ งานที่ชำรุดนะครับ พร้อมแล้วไปดูกันได้เลยนะครับ การทำเกลียวมี2อย่างก็คือการทำเกลียวใน หรือบางครั้งการเรียกการตาบเกลียว ซึ่งก็คือเกลียวตัวเมียนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ การทำเกลียวนอก หรือบางครั้งเรียก การดายเกลียว ซึ่งก็คือเกลียวในนั่นเองครับ เครื่องมือที่ใช้สำหรับการทำเกลียวใน ได้แก่ชุดดอกตาบ มี3ดอก การใช้งานต้องเรียงลำดับ ซึ่งดอกที่1จะสังเกตได้ชัดว่าเกลียวจะ มีน้อยหรือไม่ค่อยมีเกลียว โดยสังเกตที่ส่วนปลาย ซึ่งเป็นการคล้ายกับการใช้ เป็นการนำร่องในดอกแรก เกลียวที่ได้ยอดเกลียวจะยังไม่แหลม ส่วนถ้าทำครบ ดอก ที่3เสร็จสิ้นแล้ว เกลียวจะมียอดแหลมสมบูรณ์ ในการใช้งานต้องใช้ด้ามขัน โดยต้องเลือกขนาดด้ามให้เหมาะสม แล้วหมุนจับยึดดอกตาบให้แน่นด้วยมือ ซึ่งส่วนหนึ่งด้านหนึ่งของด้ามขันจะสามารถหมุนปรับเข้าออกได้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง จะคงที่หรือฟิก ขั้นตอนการทำเกลียวในด้วยมือ เริ่มจากการเจาะรูชิ้นงานให้ได้ขนาดที่ถูกต้องก่อน ตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะทำเกลียว ขนาด M10 คูณ 1.5 มิลลิเมตร หาขนาดรูที่จะเจาะได้โดยเอา 10 ลบ 1.5 จะได้ 8.5 มิลลิเมตร แต่ตอนที่จะทำจริงๆควรจะเผื่อให้ มีขนาดโตกว่าเล็กน้อย เช่น 8.7 มิลลิเมตร ไม่อย่างนั้นแล้ว ดอกอาจจะหักเสียหายได้ เมื่อเราเจาะรูแล้วก็นำชิ้นงานมาจับกับปากกาให้แน่น และตั้งได้แนวดิ่ง เมื่อนำดอกตาบดอกที่1จับเข้ากับด้ามขันให้แน่น เริ่มนำดอกตาบใส่เข้ากับรูชิ้นงานที่เจาะไว้ กดและหมุนตามเข็มนาฬิกา เพื่อสร้างเกลียวแรกเริ่มให้ได้ก่อน เมื่อได้เกลียวแรกแล้ว ต้องตรวจสอบว่าดอกตาบตั้งฉากกับชิ้นงานหรือไม่ โดยใช้ฉากวัดตรวจสอบทั้งสองทิศทาง ระหว่างการทำเกลียวจะหมุนดอกตาบเข้าตามเข็มนาฬิกาครึ่งรอบ แล้วหมุนทวนกลับเพื่อคลายเศษโลหะจากการตัดเกลียวออก โดยใช้น้ำมันตัดช่วยหล่อลื่นไปด้วยระหว่างการทำเกลียว ที่สำคัญอย่าลืมหมุนทวนเพื่อคลายเศษโลหะ หรือว่าถ้าหมุนเข้าแล้วแน่นมาก ก็อย่าฝืนหมุนไม่เช่นนั้นดอกตาบอาจจะเสียหายได้เหมือนในภาพ เมื่อสิ้นสุดดอกที่1แล้วก็เปลี่ยนเป็นดอกที่2แล้วก็ทำขั้นตอนเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นดอกที่3ทำเช่นเดิมจนเสร็จ ตรวจสอบว่าเกลียวใช้ได้หรือไม่ โดยใช้เครื่องมือหรือสลักเกลียว หรือน็อตตัวผู้ หมุนเข้าดูว่าคล่องหรือไม่ เมื่อเสร็จงานแล้วก็ทำความสะอาดเครื่องมือเก็บเครื่องมือเข้าที่ และทำความสะอาดบริเวณที่ปฏิบัติงานให้เรียบร้อย ต่อไปมาดูการทำเกลียวนอกกันบ้างครับ ดอกทำเกลียวนอกจะมีแค่ดอกเดียวเท่านั้น ไม่เหมือนกับการตาบเกลียว แต่จะมีสองแบบคือแบบปรับได้กับแบบปรับไม่ได้ ส่วนด้ามขันจะมีสลักเกลียวสำหรับยึดให้ดอกดายแน่นติดมั่นคงกับด้าม การทำเกลียวนอกต้องกลึงชิ้นงานให้ได้ขนาด เช่น เกลียว M10 ก็กลึงให้ได้ขนาด 10 มิลลิเมตร และเช่นเดียวกันต้องเผื่อขนาดให้เล็กกว่าเล็กน้อย คือแทนที่จะกลึง 10 มิลลิเมตร ก็กลึงเป็นขนาด 9.7 มิลลิเมตร เป็นต้น จากนั้นก็จับยึดชิ้นงานกับปากกาให้แน่นและได้แนวดิ่ง ใส่ดอกดายเข้ากับด้ามขันให้แน่น แล้วเริ่มทำเกลียว โดยต้องออกแรงกดและหมุนเข้าสร้างเกลียวตามเข็มนาฬิกา และต้องให้ตั้งฉากกับชิ้นงาน โดยเล็งแนวด้ามขันให้ขนานกับชิ้นงาน เกลียวเริ่มแรกจะใช้เวลาพอสมควร เมื่อสามารถสร้างเกลียวได้ 1-2 เกลียวแล้ว ต่อไปก็จะง่ายขึ้น วิธีการก็จะเหมือนกับการทำเกลียวใน เมื่อสุดระยะเกลียว ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการทำเกลียวนอก จากนั้นก็ทำความสะอาด เก็บเครื่องมือและทำความสะอาดบริเวณ หวังว่าจะเข้าใจและทำเกลียวได้นะครับ สวัสดีครับ